วันนี้มาดูทริคของการลงท่าเข้าท่าสะพานโค้งกันนะคะ การเข้าท่าสะพานโค้งนะคะ ต้องยืนขาแน่นๆ ตึงๆ ก่อนนะคะ เพราะว่าจะใช้แรงที่ขาในการลงเป็นหลักเลยค่ะ พอเราลงไปได้แล้วนะคะ มือจะต้องเบาๆหน่อย เพราะเราจะต้องเดินไปเดินมานะคะ และก็เดี๋ยวก็จะต้องขึ้นมานะคะ โดยการใช้ขาเป็นหลักอยู่ดี เพราะฉะนั้นมือเนี่ยจะต้องเบามากๆเลยนะคะ ท่านี้เนี่ยไม่ได้ใช้หลังนะคะ เราจะใช้ขาเป็นหลัก สังเกตว่าตอนที่นำทิ้งตัวลงไปทางด้านหลังเนี่ย นำจะแอ่นน้ำหนัก เอนน้ำหนักมาทางสะโพกและต้นขาส่วนหน้านะคะ ไปเยอะๆเลย เพราะว่าต้องการให้น้ำหนักไปในส่วนนั้นนะคะ ไม่งั้นน้ำหนักตัวของเราเนี่ยจะลงที่หลัง ตอนที่เราเริ่มฝึกแรกๆนะคะ ถ้าเรายังไม่มีแรงขาพอที่เราจะยืนให้มันตึงๆ แน่นๆได้เนี่ย น้ำหนักเราจะลงที่หลัง แล้วก็ท่านี้จะทำให้ผู้ฝึกเนี่ยปวดหลังมาก ซึ่งนำเคยมาแล้วนะคะ ในตอนที่นำฝึกครั้งแรกๆนี่นำจะปวดแล้วก็ตึงหลังนะคะ แต่พอได้เริ่มการถ่ายน้ำหนักไปที่ขาแล้วนะคะ มันจะสบายหลังมากขึ้นทั้งการขึ้นและการลงเลยค่ะ แต่ว่าใช้เวลาประมาณก็เป็นช่วงปีเหมือนกันนะคะ